วิถีแห่งความสุข ปรมสุข ตอนที่แล้วได้พูดถึงเรื่อง การที่จะเข้าถึงธรรมชาติ หากยังมี การ คิด ที่คลาดเคลื่อน หากยังมีการจำหมายที่คลาดเคลื่อน หากยังมีความเห็น ที่คลาดเคลื่อน ก็ ไม่สามารถที่จะ ได้รับปรมะ สุข ตรงนี้ได้ ฉะนั้น เมื่อเรา จะ เข้าถึงวิถี แห่งความสุขและปรมะสุขตรงเนี้ย เราจะคลายจากความ คิด ที่เรียกว่าจิตปรุงแต่ง เราจะคลายจากการจำหมายที่เรียกว่าสัญญาหรือว่า จำมากๆก็เป็นก้อนสัญญา เราจะคลายจากความเห็น หรือว่าจากวิญญาณเนี่ย ได้อย่างไร ตรงเนี้ย ก่อนที่จะคลายได้ตรงเนี้ย ก็คือ ความเห็นว่า ทำลายก้อน สัญญาได้ ก็จะเป็นอนาคามิก็จะเป็นโสดาบันกัสกิ ก็เรียกว่าโสดาบันเป็นอันดับแรก เขาเรียกว่าเห็นเท่านั้นเนี่ย เพียงแค่เห็นว่าการจำหมายเนี่ย ที่เราจำมาทั้งหมดเนี่ยมันคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เมื่อเรายอมรับความจริงว่าเราจำหมายผิด เพราะว่ามีการจำหมายปั๊บเนี่ย มันก็เกิดการหนักเพราะว่ามีผู้ไปจำหมาย การที่ยังมีผู้ไปจำหมายอยู่เนี่ย มันคือ การ มีเราไปอยู่ในนั้น ฉะนั้น เราในเมื่อเรายังมีเราไปอยู่ในนั้นเนี่ย มันคือ สิ่งที่เรียกว่า หนักทันทีเลยเพราะว่า เรา ไปแบกมันไว้ไปใส่มันไว้ ฉะนั้นเมื่อ ที่พูดอยู่เนี้ยก็คือใช้ การคิดปรุงแต่งนั่นแหละปรุงเรื่องขึ้นมาตั้งแต่เช้า ธรรมะมันผุดขึ้นกลางใจว่าวันนี้ เราจะพูดเรื่องวิถีแห่งความสุขปรมะสุขตรงเนี้ย ซึ่งหลายท่านก็คงจะไม่เคยได้ยินได้ฟังว่า ปรมะสุขตรงเนี้ย มันเป็นอย่างไร ก็จะค่อยๆใช้วิธีการ พูด ตามลำดับ ว่า มันลักษณะ ปรมะสุขเนี่ย มันมีวิธีการที่เรียกว่า มันคืออะไร แล้วก็ ถ้าเกิดเข้าถึงแล้ว มันเป็นอย่างไรแล้วเกิดเข้าถึง ยังไม่เข้าถึงมันเป็นอย่างไรและบอกวิธีการที่จะให้เขาถึง ทุกครั้งที่พูดเนี่ยก็นึกถึงคำพระอาจารย์ที่ได้บอกไว้ พูดยังไงก็ได้ให้มันครบ3อย่างเนี่ย คือบอกว่าถ้าเกิดไม่ถึงมันจะเป็นอย่างนี้นะ เขาเรียกว่าบอกโทษ ถ้าเกิดว่าถึงแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็บอกข้อดี แล้วก็บอกข้อดีแล้ว และถ้าเกิดว่าอยากได้ทำยังไง อยากจะทำให้แจ้งทำยังไง ก็บอกทางไว้ด้วย ตรงเนี้ยเรากำลังพูดถึงทาง ที่จะเข้าถึงวิถีแห่งความสุขปรมสุขเนี่ย ตรงนี้เราบอกทางแล้ว ฉะนั้นทางที่จะเข้าถึงนั้นก็คือ การ ที่เรียกว่า อยู่ที่ ถ้าเกิดว่ามีความเห็น ที่คลาดเคลื่อนก็จะบอกว่า ไอ้ที่เรารู้มาทั้งหมดเนี่ยมันถูกต้อง แต่ถ้าเกิดว่าเห็นถูกต้องแล้ว ก็คือไอ้ที่เรารู้มาทั้งหมดนะ <laughs> มันไม่ถูกต้อง และทางที่ถูกต้องทำยังไงทางที่ถูกต้องก็คือต้องมองใหม่ว่า ทุกอย่างไม่ใช่เรา นี่คือจุดเริ่มต้นที่จะ คลายความเห็น ได้ ความเห็นตรงเนี้ย เขาเริ่มพระพุทธเจ้าเริ่มด้วยสัมมาทิฏฐิคือเห็นถูกต้อง มันคือเริ่มจากตรงนี้เลยนะ แล้วก็พอเห็นถูกต้องมันก็จะคิดถูกต้อง ตรงเนี้ยมันก็จะ เป็นเหตุเป็นปัจจัยว่าคิดถูกต้องมันคิดยังไง ปลอด จากสิ่งปลอดจากกาม ปลอดจาก พยาบาทปลอดจากการเบียดเบียน จะเกิดพยาบาทได้ก็เพราะว่ามีเรา จะเกิด ปลอดจากกามได้ มีกามได้ก็เพราะว่ามีเรา มีพยาบาทได้ก็เพราะมีเรา มีการเบียดเบียนได้ก็เพราะมีเรา ตรงเนี้ยเมื่อเราอย่างนี้แล้วเนี่ย ทีนี้ จะคิดถูกต้องได้มันต้องปลอดจากสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มันก็ต้องไม่มี ก็เรียกอันนี้ปลอดจากการพยาบาทก็คือไม่มีตัวตนที่จะไปพยาบาท ปลอดจากการเบียดเบียนก็คือไม่มีตัวตนที่จะไปเบียดเบียนไอ้นั่นก็คือหมดตัวตนที่จะไปเบียดเบียน เนี่ยเขาเรียกว่าคิดถูกต้อง นั่นแหละเริ่มต้นด้วยการเห็น และการคิด สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะลงด้วยก้อนสัญญานี่แหละ ก้อนสัญญาตัวเนี้ยเราจากการจำหมายเนี่ยเป็นกระบวนการที่เรียกว่า เมื่อเรายังมีก้อนสัญญาว่า มันยังเป็นสุขอยู่เนี่ยคนที่ เมื่อกี้เนี่ยก็คือ กระบวนการที่เรียกว่าเป็นโสดาบันโสดาบันเนี่ยคือ การเห็น ว่า ทุกอย่างอ่ะ ไม่ใช่เราคือเห็นถูกต้องแล้วแหละเห็นพอเห็นถูกต้องว่าทุกอย่างไม่ใช่เราปั๊บเนี่ยมันก็จะละตัวตนได้ว่าในโลกเนี้ยคือธรรมชาติ เวลาจะเป็นสกิทาคามีเนี่ยมันก็มาตัดสินด้วยการคิดเนี่ย ปลอด จาก พยาบาทปลอดจากการเบียดเบียนเนี่ย ปลอดจากกาม ปลอดจากกามเนี่ยก็คือ ตัวตนมันไม่ได้หมดขึ้นเขาเรียกว่าทันทีทันใดมันต้องค่อยๆหมด จากที่เสพกามอยู่ จากที่ครองเรือนอยู่ มันก็ปลอดจากกามเวลาบวชจากฆราวาสมาเนี่ย ก็ยังมีกามอยู่ อาจจะเสพกามบางคนแต่งงานแล้วเสพกามอยู่ เวลา มาบวชแล้วได้ธรรมะแล้วไปถึง ศึกษาและศึกษาลาเพศไปแล้ว เรื่องกามเนี่ยมันจะไม่ได้คิดแบบไอ้ที่หมกมุ่นแหละมันจะคิด แค่อยู่คู่ครองกันก็สร้างเผ่าพันธุ์ เพื่อ เผ่าพันธุ์แห่งการตื่นรู้เนี่ยให้ไปบอกรุ่นต่อไป จะมีความคิดแค่อย่างนั้น เหมือนกับนั่นก็คือให้เจ้าพืชไป เพื่อให้ดำรงเผ่าพันธุ์มันจะคิดอย่างนั้น ตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ เขาเรียกว่าปลอดจากกามปลอดพยาบาทพยาบาทนี้ก็ชัง ความจริงกามราคะกับปฏิฆะตัวนั้นที่ว่าเป็นสัญญาณของสกิทาคามีหรือว่าได้ตรงเนี้ย โสดาบันเนี่ยละความเห็นว่ามีตัวเราแล้วก็ละไอ้ตัวนั้นเป็นข้อปลีกย่อยของความสงสัยที่ว่าพุทธเจ้า ตรัสรู้อะไรตรงนั้นนะหมดมันหมดแล้ว ตรัสรู้อะไรตอบได้ด้วยใจของตนเองแล้ว แจ้งประจักษ์แล้วด้วยตนเอง แล้วก็ศีลวัตรต่างๆเนี่ยมันไม่มีแล้วเพราะว่ามันเป็นศีลอัตโนมัติแล้วเมื่อมันเห็นถูกต้องปั๊บเนี่ย ศีล ต่างๆมันจะเป็นออโตเมติก มันจะเป็นอธิศีล อธิศีลอธิจิตอธิปัญญา ตรงนั้นแหละก็คือเป็นเครื่องตัดสินยืนยันการันตีได้ว่าตรงเนี้ย เป็นเรื่องที่ ให้ท่านทั้งหลายนั้นได้มาดูว่า กามราคะปฏิฆะเบาบางตรงเนี้ยมันค่อยๆลดลง ในเมื่อตัวตนเนี่ยมันยังมีอยู่ แต่ตัวตนตรงนั้นน่ะมันเกิดจากการรู้ที่ได้ไปผลิตัวตนให้มันตื่นรู้แล้วว่า สิ่งต่างๆที่เราจำหมายมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นการเห็นที่มาในแนวทางที่ถูกแล้วก็เรียกว่าถูกตรงนั้นเนี่ย แนวทางที่ถูกก็คือเป็นสัมมาทิฏฐิแล้วแต่สัมมาทิฏฐิเนี่ยมันยังไม่เป็นสัมมาทิฏฐิเต็มร้อย มันยังอยู่ในเพศของฆราวาส มันก็ยังมีการว่าเห็นการมีคู่ครอง มีอะไรที่เกื้อกลัวอยู่เนี่ยมันก็ยังมีอยู่เรียกกามคุณ เรียกว่าคุณของกามเกิดจากการได้ยินเสียง ได้เห็นรูปได้สูดกลิ่นได้ลิ้มรสแล้วก็ได้สัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ ฉะนั้นกามราคะปฏิฆะเบาบางเนี่ยมันก็คือค่อยๆลด ค่อยๆลดลง ฉะนั้นตัวค่อยๆลดลงเนี่ยเขาเรียกว่าตัวอวิชชาตัวนั้นนะ มันลดลงแล้วตัววิชามันเพิ่มขึ้นแล้ว ทีนี้เมื่อ จะเห็นคลาดเคลื่อนอย่างเนี้ย มันก็ เห็นว่ามีตัวเราเนี่ยทุกอย่าง มันมีตัวเรา ไปอยู่ในนั้นเนี่ยมันเปิดการเปิดธรรมชาติพอเห็น ไม่คลาดเคลื่อนก็คือเห็นว่าทุกอย่างไม่ใช่เรา